คำสารภาพจากคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบที่ได้รับการรักษา ผู้เขียน ราฟาเอล ชาง ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI สวัสดีผมชื่อราฟาเอล ผมเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ รักความเป๊ะ ที่ได้รับการรักษาแล้ว ผมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิด ความทรงจำแรกเกี่ยวกับแนวโน้มที่จะเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ เริ่มตอนที่ผมอายุ 4-5 ขวบ หลังจากพยายามที่จะต่อเลโก้แต่ไม่สำเร็จตามที่ผมคิดไว้ ผมทำลายเลโก้ทิ้งทั้งหมดด้วยความหงุดหงิดและรู้สึกผิดหวังในตัวเอง พระเจ้าทำให้ผมเห็นว่าความสมบูรณ์แบบเป็นปัญหาในชีวิตของผม เมื่อตอนที่ผมกำลังทำโปรเจกต์จบในช่วงปีสุดท้ายของการเรียนปริญญาตรี ผมต้องการให้วิทยานิพนธ์ของผมสมบูรณ์แบบ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มกดดันตัวเองอย่างมาก ไม่นานหลังจากนั้น ความกดดันก็มากเกินกว่าที่ผมจะรับได้ ทำให้ผมเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า ในตอนนั้นพระเจ้าเริ่มตรัสกับผมเกี่ยวกับการชื่นชอบความสมบูรณ์แบบของผม พระเจ้าทรงสำแดงให้ผมเห็นบางสิ่งที่ทำให้ผมกลายเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ และวิธีที่จะทำให้ผมจะดีขึ้นได้อย่างไร กลัวการถูกปฏิเสธ ความละอายใจเป็นสิ่งที่ผมต่อสู้มาตลอดชีวิต ความละอายเข้ามาตะโกนใส่ผมว่า มีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับคุณ คุณมันยังไม่ดีพอ มันมักจะไล่ตามผมทันที เมื่อผมไม่ได้ตั้งตัวและจู่โจมเข้าด้วยคำโกหก สิ่งนี้มักจะทำให้ผมกลัวว่าคนอื่นจะปฏิเสธผม เพราะผมยังไม่ดีพอ ผมกลัวที่จะทำให้คนอื่นผิดหวัง เวลาผ่านไป พระเจ้าทรงเปิดเผยให้ผมเห็นว่า ความละอายใจคือสิ่งที่นำผมไปสู่การชอบความสมบูรณ์แบบ ซึ่งเกิดจากความกลัวว่าคนอื่นจะปฏิเสธผม ถ้าพวกเขาพบว่าผมไม่ดีพอ ผมจึงพยายามที่จะทำทุกอย่างอย่างสุดกำลัง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับทุกคน งานที่ได้รับมอบหมาย หรือพันธกิจที่พระเจ้ามอบโอกาสให้ผมได้ทำ เพื่อผมจะได้รับการยอมรับและผ่านการทดสอบ เมื่อผมได้รับการยอมรับและคำสรรเสริญ ผมจะรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง ในช่วงเวลาหนึ่ง ผมจะรู้สึกมั่นใจว่าผมไม่ได้ไร้ค่าเหมือนที่ผมคิด อย่างไรก็ตาม ความละอายใจก็ไล่ตามผมอีก และกระซิบว่า คุณเห็นไหม พวกเขาชอบคุณเพียงเพราะสิ่งที่คุณทำไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็น ถ้าพวกเขารู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นอย่างไร คุณคิดว่าพวกเขายังจะยอมรับคุณเหรอ เมื่อใดก็ตามที่ผมเชื่อในคำเหล่านั้น ผมก็ได้ให้ความละอายใจนำผมไปสู่การต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เพื่อที่จะขับไล่ความกลัวการถูกปฏิเสธ ซึ่งมันเป็นวงจรที่เลวร้าย ด้วยวิธีนี้ผมมักจะผูกค่าของตัวเองกับงานที่ผมทำ ผมพบว่าผมพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ซึ่งไม่ได้เกิดจากความรักที่ผมมีต่อพระเจ้าหรือคนอื่นๆ แต่เกิดจากความต้องการที่จะขจัดความไม่มั่นคงในใจ และสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเท่านั้น ความคิดแบบขาวดำ ความคิดแบบขาวดำหรือที่เรียกอีกอย่างว่า ทั้งหมดหรือไม่มีเลย คืออีกสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ผมสังเกตว่ามันเป็นความคิดที่ไม่ดีที่ทำให้ผมนิยมความสมบูรณ์แบบมากขึ้น ผมมักจะมองชีวิตแบบสุดขั้วไม่ดีไปเลยก็แย่ไปเลยเช่นถ้าผมทำบางอย่างได้ไม่สำเร็จ 100% เหมือนที่ผมคาดหวังไว้ผมจะถือว่านั่นคือความล้มเหลวทันทีหรือถ้าบางคนชมผมแต่ยังวิจารณ์ผมในบางเรื่อง ผมจะถือว่าคนนั้นรู้สึกในแง่ลบกับผมทั้งหมดเพราะความคิดแบบขาวดำทุกสิ่งที่ผมทำจึงใช้ความพยายามสูงสุดโดยไม่เหลือที่ว่างให้ความล้มเหลวผมรู้สึกว่าผมต้องไปให้ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบในทุกสิ่งที่ผมทำถ้าความพยายามของผมเกือบจะสมบูรณ์แบบแต่ไม่ทั้งหมดผมจะถือว่ามันคือความผิดหวังทั้งหมด พระเจ้าทรงเปิดเผยกับผมว่าเมื่อใดก็ตามที่ผมเทียบงานของผมหรือสิ่งที่ผมทำกับคุณค่าของผมนั่นคือสิ่งที่ผมเป็นการแสวงหาความสมบูรณ์แบบของผมจะทำให้ผมผลัดวันประกันพรุ่ง ผมมักจะเริ่มทำงานช้าลงเพราะสิ่งที่ผมอยากทำให้สำเร็จจะเป็นงานที่เสี่ยงมากสำหรับผม ความเชื่อผิดๆจะพูดว่า สร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบแล้วคุณจะได้รับรางวัลเป็นความรักและการยอมรับ ซึ่งจะเพิ่มคุณค่าของคุณแต่ไม่ว่าวิธีใดคุณจะทำไม่สำเร็จคุณจะทุกข์ทรมานกับการไม่เป็นที่รักและการไม่เป็นที่ยอมรับซึ่งยืนยันกับคุณว่าคุณนั้นมันดีไม่พอ ดังนั้นความกลัวความล้มเหลวของผมลึกๆแล้วมันเชื่อมโยงกับความกลัวการถูกปฏิเสธ ซึ่งทำให้ผมผัดวันประกันพรุ่งเพราะตราบใดที่ผมไม่เริ่มมันผมก็ไม่เสี่ยงที่จะถูกปฏิเสธ แต่อีกด้านหนึ่งการผัดวันประกันพรุ่งก็ทำลายเป้าหมายของความสมบูรณ์แบบของผม เพราะถ้าผมไม่เริ่มงานนั้น มันก็จะยืนยันถึงความล้มเหลวทันที น่าขัน ที่ผมผัดวันประกันพรุ่งเป็นเวลา2 เดือนขณะเขียนบทความนี้ เรียนรู้ว่าผมเป็นที่รักในพระคริสต์ เพราะรากฐานของความต้องการความสมบูรณ์แบบคือความละอายใจ พระเจ้าคอยยืนยันกับผมถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อผมและมุมมองที่พระองค์มองผม วันหนึ่งผมถามพระเจ้าว่าพระองค์ทรงคิดอย่างไรกับผมระหว่างที่ผมอธิษฐานในที่ประชุม ผมเห็นภาพน้ำตกแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรจนหลังจากนั้นอีก4 วันผมได้ฟังคำเทศนาของศาสตราจารย์ชาวอังกฤษ แซม อัลเบอรีหัวใจผมหยุดนิ่งเมื่อผมได้ยินท่านพูดว่า สำหรับนิรันดร์กาลพระบิดาทรงเทความรักพระองค์มาสู่พระบุตร และนี่เป็นเหมือนน้ำตกไนแองการาแห่งความรักจากพระบิดาสู่พระบุตร และพระเยซูทรงตรัสว่าเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์เราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์เราจะเข้าสู่ภายใต้ความรักอันเดียวกันกับพระองค์และนี่คือความจริงพระเยซูตรัสว่า พระบิดาทรงรักเราทั้งหลายเหมือนที่พระองค์ทรงรักพระบุตรที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ ผมรู้ทันทีว่าภาพน้ำตกคือวิธีที่พระเจ้าเตือนผมว่าพระองค์ทรงรักผม และความรักของพระองค์ที่มีให้ผมมันยิ่งใหญ่และมากมายเหมือนความรักที่พระองค์ทรงเทให้พระบุตรของพระองค์ ว้าว ผมไม่มีคำพูดใดๆ เพราะความจริงนี้ทำให้เสียงของความละอายใจไม่มีอิทธิพลต่อผมอีกต่อไป ผมอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ผมถูกเลือกและถูกรักโดยพระเจ้า ผมไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามความสมบูรณ์แบบ เพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากคนอื่น เพราะผมได้รับการยอมรับจากพระเยซูคริสต์แล้ว พระเจ้าทรงบอกให้ผมหยุดที่จะพยายามดิ้นรนและพักสงบในพระองค์ พระองค์ทรงยืนยันให้ผมมั่นใจว่าความชื่นชมยินดีของพระเจ้าจะไม่ลดน้อยหรือจางหายไป พระองค์ย้ำเตือนผมว่าพระองค์ยินดีที่จะมอบชีวิตของพระองค์เพื่อผมก่อนที่ผมจะรู้จักพระเจ้า และถึงแม้ว่าคุณค่าของผมอาจเทียบไม่ได้กับพระองค์ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปคือพระองค์ ผู้ทรงเป็นเหมือนเดิมวานนี้ วันนี้และตลอดไป ที่ทรงมอบพระองค์เองให้แก่ผม ให้คุณค่ากับการเติบโตมากกว่าความสมบูรณ์แบบ เมื่อผมได้เรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงการคิดแบบทั้งหมดหรือไม่มีเลย ผมยังจดบันทึกเกี่ยวกับพระเจ้าทรงมองความสมบูรณ์แบบอย่างไร ถึงแม้ว่ากษัตริย์ดาวิดจะทรงล่วงประเวณีและสังหาร และยังนับประชากรซึ่งขัดต่อน้ำพระทัยพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงตรัสว่าพระทัยของดาวิดได้อุทิศให้ต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงถือว่าดาวิดคือผู้ที่รักษาพระบัญญัติของพระองค์ และกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ นี่เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับผม ผมจึงได้รู้ว่าถึงแม้ดาวิดจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เขาพร้อมที่จะสารภาพความบาปของเขากับพระเจ้าในทุกครั้งที่เขาได้ทำบาป เหมือนกับว่าแนวคิดของพระเจ้าเกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่วิธีที่ไม่มีความบาป แต่เป็นหัวใจที่พร้อมและอยากได้รับการชำระและกลับคืนดีกับพระองค์ ตัวอย่างนี้ทำให้ผมหลีกเลี่ยงที่จะมองชีวิตของผมเอง หรือชีวิตของคนอื่นๆเป็นขาวหรือดำ มันสอนให้ผมมองในแบบที่พระเจ้าทรงมอง ผมเข้าใจมากขึ้นถึงพระคุณของพระเจ้าที่อนุญาตให้ชีวิตของผมมีความผิดพลาดได้ เมื่อผมพลาดไปในบางจุด นั่นไม่ได้หมายความว่าผมล้มเหลวในทุกอย่าง แต่พระคุณของพระเจ้าเสริมกำลังให้ผมลุกขึ้นมาและวิ่งอย่างภาคเพียรในลู่วิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ให้ผม ด้วยเหตุนี้เอง พระเจ้าสอนผมให้เห็นคุณค่าของการเติบโตมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ผมจะไม่มีวันลืมวันที่ผมได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ โดยการถวายบูชาพระเยซูคริสต์เพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ได้ทรงกระทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้น ถึงความสมบูรณ์ตลอดไป ผมจ้องมองที่คำเหล่านั้นสักพักหนึ่ง พระคัมภีร์ได้บอกว่าในฐานะคริสเตียน ผมได้รับการทำให้สมบูรณ์ในสายพระเนตรของพระเจ้า ผมยังต้องประพฤติตนให้สมกับความรอดโดยการมุ่งไปที่ความบริสุทธิ์ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจคือ พระเจ้าไม่ได้มองผมเหมือนคนที่พังทลายที่ไม่สามารถใช้งานได้ แต่พระองค์ทรงมองผมว่าผมได้รับการทำให้สมบูรณ์แบบตลอดไป เพราะการถวายเครื่องบูชาของพระเยซู ความรู้นี้ทำให้ผมเป็นอิสระในการให้คุณค่ากับเส้นทางการเติบโตในพระเจ้า แทนที่ผมจะรู้สึกละอายใจ เพราะไม่สามารถทำตามมาตรฐานของพระองค์ได้ เมื่อก่อนนี้ผมเชื่อฟังพระเจ้า เพราะความกลัวที่จะถูกพระองค์ปฏิเสธ ผมไม่เคยรู้สึกชื่นชมยินดีเมื่อติดตามพระองค์ การเป็นคริสเตียนคือหน้าที่และพันธะสำหรับผม เป็นภาระที่หนักสำหรับผม แต่ตอนนี้ผมได้เรียนรู้มากขึ้นว่าอะไรคือการเชื่อฟังพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงรักผมและทรงเปรมปรีในผม และผมอยากที่จะรักพระองค์ตอบ ผมรู้ว่าพระคุณของพระเจ้าเพียงพอสำหรับความผิดพลาดของผม และไม่มีสิ่งใดเลยที่ผมสามารถทำเพื่อเปลี่ยนวิธีที่พระเจ้าทรงมองว่าผมสมบูรณ์แบบและเป็นลูกที่รักของพระองค์ ในขณะที่ผมกำลังทำงานกับความชอบความสมบูรณ์แบบของผม ผมเรียนรู้ที่จะให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาแทนที่ความละอายใจ หรือความกลัวที่จะเข้ามาบังคับให้ผมใช้ชีวิตในแบบที่ผมเป็น ผมรู้แล้วว่าในพระองค์ผมไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อที่จะเป็นที่รักหรือได้รับการยอมรับ ในทางกลับกัน แทนที่จะใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน ผมเป็นอิสระที่จะใช้ชีวิตในความสมบูรณ์แบบของพระเจ้าที่มีในผม